สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับวันนี้มาเก็บตกคลิปสุดท้ายนะครับ กับบริเวณโรงงานมักกะสัน แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ว่าเราจะได้แสงสวยๆสำหรับการถ่ายคลิป รถไฟช่วงบ่าย ถ้าคันไหนใจร้อนนะครับก็พุ่งชนรั้วออกไปได้เลยนะครับ ก็จะออกสู่โลกภายนอกนะครับ บรรดาชุมนุมคนรักดีเซลรางก็ยังตระเวนชมบรรยากาศภายในโรงงานกันอยู่นะครับ อันนี้หน้าเละมาเลยนะครับ สงสัยจะชนหนักมา บริเวณนี้น่าจะเป็นพื้นที่สีเขียวหนึ่งในไม่กี่ส่วนนะครับ ของกรุงเทพที่ยังเหลืออยู่นะครับ เรียกว่าเป็นพื้นที่เขียวๆจริง ๆ ก็หลายท่านน่าจะเหนื่อยออกกันนะครับ เพราะว่ามากันตั้งแต่ประมาณก่อน 7:30นะครับ เพื่อมาชมบริเวณภายใน เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันต่อนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปถึงป่าช้าได้หรือเปล่านะครับ ดูเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่รู้สึกว่าน่าจะชนมานะครับ ยุบเข้าไปอย่างนี้ก็แสดงว่าชนแน่นอนครับ ชนแน่นอน ชมบรรยากาศรถไฟกันต่อนะครับเพื่อนๆ ซ้ายมือก็จะเป็นโรงเก็บรถจักรประวัติศาสตร์นะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นถนนด้านหน้าของโรงงาน ขณะนี้ผมก็พาเข้ามาชมในส่วนที่ลึกที่สุดของโรงงานมักกะสันนะครับ หรือเรียกว่าป่าช้า ตามเข้ามาเลยครับ นี่เรียกว่าเป็นเส้นทางที่ประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยมีคนที่จะเดินเข้ามาน้อยคนมากเลยครับ หลายๆท่านน่าจะสงสัยใคร่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าที่เห็นก็มียุงกับผีเสื้อค่อนข้างเยอะครับ